หลังจากที่ ทานข้าว เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพามาเดินดู โอ้ยแดดร้อนนะแต่ถ้าเป็น ทุ่งนานะครับถ้าเป็นถ้ามีข้าวมี อ่ามันก็จะสวยกว่านี้นะครับนี่ก็น่าจะเพิ่งเกี่ยวไปนะครับ แล้วก็น่าจะ ปลูกข้าวเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ ทางร้านก็เอา พ็อปมาจัดนะครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับ นะ ก็สวยอยู่นะครับเหมาะกับการเซลฟี่หรือถ่ายคลิปนะฮะ สะพานแข็งแรงครับสะพานไม้แข็งแรงรับน้ำหนักได้เยอะนะครับไม่ต้องห่วง นี่นะครับ แดดร้อนนะครับแดดร้อนมากๆนะครับก็ใครที่มาแต่ถ้ามาตอนเย็นก็อาจจะ ครัวปิดนะครับอาจจะไม่ได้ทานข้าว นะครับ ปิ่นโตนามีตาลนะครับ ปทุมธานี ครับบริเวณร้านนะครับ ก็จะมีที่ให้นั่งถ่ายรูป เซลฟี่นะฮะ ครับก็เป็น ทุ่งนาที่มีต้นตาลเยอะอยู่ที่หนึ่งนะครับผม นะ แล้วก็เข้าร่มก่อนนะครับ นี่ครับ ก็สวยงามนะครับยิ่งถ้ามีแบบ ต้นข้าวเขียวๆชอุ่มนะครับก็ จะดีนะครับจะเหมาะกับการถ่ายภาพนะครับยิ่งถ้ามีโดรนนะครับ บินถ่ายภาพเนี่ยโอ้ยสวยงามนะครับ เปิดตั้งแต่เช้านะครับยันถึงน่าจะห้าโมงเย็นนะครับ ไม่แน่ใจนะครับเรื่องอาอาหารนะครับ แต่ว่า ใครที่อยากจะมาถ่ายรูปก็เข้าได้เรื่อยๆนะครับ แต่เข้ามากลางคืนก็คงมืด <laughs> แหมเห็นฟางแล้วหน้าอบไก่เหลือเกินนะฮะ ต้นต้นอยู่ใต้ต้นตาลตรงนี้ฮะ ร่มเย็นดีนะครับ เอ่อ ข้างหน้ามีอุบัติเหตุนะครับหน้าร้าน กับขับขี่ด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะครับผมน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับล้มแล้วก็ มาโดนรถเก๋งนะครับ มีรถพยาบาลกำลังมานะครับ รถกู้ภัยอาสานะฮะวันนี้เวร อาสาร่วมนะฮะ ถ้าแดดร่ม แดดร่มลมตกนะครับก็ อากาศจะดีมากนะครับโดยเฉพาะหน้าหนาวนี่เหมาะเลยนะ น่าถ่ายมิวสิกมากเลย ตรงนู้นก็มีเปลให้ด้วยนะครับ มีเปลให้นั่งใต้ต้นตาลนะครับผม ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนมาเซลฟี่นะครับ นี่สะพานไม้อย่างดีนะครับ รองรับน้ำหนักคนได้เยอะนะครับ ถือว่าโอเคเลยแหละ โซนโซนนี้นะครับ จะมีร้านที่ทำในแนวนี้อีกประมาณ สองสาม เจ้านะครับ สองสาม เจ้านะครับ ก็อยู่ที่ว่าท่านจะเลือกทานแบบไหน อย่างร้านปิ่นโตนามีตาลนี่ก็จะเป็นคล้ายๆสไตล์ข้าวราดแกงครับ แกงราดข้าวอ่ะ โอ้ <laughs> นะครับผม ก็สำหรับกับข้าวก็เริ่มที่ห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบบาทนะฮะ อันนี้โอ้โหนั่งจนไปขาดกันหมดแล้วนะฮะ นี่นะครับ มุมนี้ก็โอเคนะครับ เหมาะกับการมาถ่าย cover เพลงมากเลยนะครับ นี่นะครับ อยากทำร้านแบบนี้จังฮะ แต่ใช้ทุนสูงนะครับ เอาเป็นว่าเสื่อปูข้างทางไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าจะทำ <laughs> งบน้อย ใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ กดติดตามกันมานะครับผม อ่า ก็โฆษณาก็อย่าข้ามกันนะครับ เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆกับคนที่ งานน้อยนะครับ <laughs> ก็เลยอาศัยช่อง YouTube ตอนนี้เปิดสอง สองช่องหลักนะครับ คือช่องตั๊กวัชรกร Official กับช่องชีวิตติดดินนะครับ Freedom Life เนื่องจาก ช่องหลักนะครับ ตั๊กวัชรกร Official เนี่ยผมเอาไว้ ไว้ลง cover เพลงเกี่ยวกับเพลงครับ และตรงนี้เอาไว้ลงวิถีชีวิต เอาไว้ลงกิจกรรมต่างๆนะ ช่องชีวิตติดดินนะครับ อ่า ก็ฝากสองช่องหลักๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อ่า กดติดตามกันมานะครับผม นะฮะ เนี่ยเป็นซุ้มนะครับผม แดดร้อนนะครับ วันนี้แดดแรงมากนะครับ แรงจริงๆนะครับผม โอเคครับผม ขอร่ำลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ Subscribe แล้วกันนะครับ กดกดการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับช่องชีวิตติดดิน Freedom Life นะครับผม นะครับผม ไปเจอกันใหม่แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับ และไม่ข้ามโฆษณานะฮะ